ในคลิปนี้มาพบกับสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก ทีมของ zoonomaly ปะทะกับทีมของ zoochosis ท่ามกลางเกาะกลางน้ำใครจะเป็นผู้ชนะ ก็รับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าสองแก๊งนี้ใครจะชนะ Let's go สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนเกาะกลางน้ำนะครับทุกคน แล้วก็มาพบกับสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก แก๊งของ zoonomaly ปะทะกับ zoochosis กันนะครับทุกคนอ่าและตอนนี้ ลัคกี้บล็อก ของเราก็พร้อมแล้ว โอ้โหเปิดกล่องแรกออกมาก็จะเป็นเจ้าหมี zoonomaly เลยนะครับทุกคนอ่ามาครับเรามาเปิดให้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าเราจะสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก ได้ตัวอะไรกันบ้างที่จะมาสู้กับแก๊งของ zoochosis อ่าไม่แน่เปิด เปิดหน่อย โอ้โหกล่องที่สองออกมาเป็นเจ้า zookeeper โอ้เจ้าหมีออกมาสองตัวเลยเหรอเนี่ย แฮ่ๆพวกแกต้องเจอกับกองทัพหมี zoonomaly เออ นี่ มี giraffe คอหักด้วย เอ้ย นกกระจอกเทศ ออกมาสองตัวอีกแล้วครับทุกคนอ่าแล้วก็มีเจ้าบอสแมว โอ้ย zookeeper อีกแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอ้ย zookeeper สามตัวแล้วนะครับปึ๊บจึ๊บ แฮ่ๆฉันนี่แหละคือผู้ที่ควบคุมสวนสัตว์แห่งนี้เอง เออ zookeeper สามตัวอ้าวมีเจ้าช้างด้วยนะครับทุกคนฮึบฮึบเอออ้าวไอ้เจ้าวัวสองตัวอีกแล้วอ่ะอ่าเออนี่เจ้าแมงมุมยังไม่ซ้ำครับโอ้ giraffe คอหักฮึบตัวถัดมาเป็นเจ้าช้าง ถัดมาก็จะเป็นเจ้าวัวเอ้ยมีสิงโตด้วยนะครับในรอบแรกของเราโคอาล่าฮึบฮึบอ่าสิงโตมาอีกแล้วครับทุกคนฮึบเอ้ยมีเจ้าแรดด้วยว่าแต่ร่างไททันมาไหมฮึบโอ้ไม่มาแล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Siren Head โอ้โห โหดมากๆเลยและนี่ก็คือสุ่มเปิด ลัคกี้บล็อก ของเราในรอบแรกนะครับทุกคนโอเคเรามาจับคู่ต่อสู้กับพวกมันกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เจฟลีขอเพิ่มเจ้าช้าง zoochosis แล้วก็เจ้าสิงโต zoochosis แล้วกันนะครับทุกคนอ่ามันจะได้แบบว่ามีความคล้ายๆกันแต่เอาแค่สองตัวนะครับเพราะว่าแก๊งของ zoochosis ถือว่าไม่ธรรมดาครับโอเคเรามาทำให้พวกมันกลายเป็นปีศาจ zoochosis กันเลยเฮิบนี่ต้องเพิ่มปรสิตครับทุกคนฮึบ แฮ่ๆฉันหิวพาฉันไปกินหน่อย โอเคเพื่อนนี่ไปกินเจ้าสิงโตไปเลย ออกมาเป็นสิงโต zoochosis โอ้โหดูน่ากลัวมากๆโอ้โหดูเขี้ยวของมันพร้อมที่จะเขมือบ และตัวถัดมานะครับ ตึ๊บก็จะเป็นเจ้าช้าง ออกมาเป็นช้างซูโคซิสอ่าและนี่ก็คือทั้งสองแก๊งนะครับคนที่จะมาสู้กันท่ามกลางเกาะกลางน้ำรับดูกันนะครับว่ารอบแรกใครจะชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยนะครับและใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองน้องๆเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนเป็นการต่อสู้ท่ามกลางเกาะกลางน้ำครับทุกคนโอเคมาดูกันสาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยแฮ่แฮ่แฮ่ช้างชนช้างฉันก็ไม่กลัวโอ้รอบแรกเจอช้างชนช้างหน่อยสิอยู่ไหนเออนี่แน่มาสิฉันไม่เคยกลัวฮ่าฉันจะกินพวกแกทั้งเป็นเลยนี่แน่โอ้ยโหดเกินโอ้โหนี่ขนาดมาแค่สองตัวครับ สำหรับเจ้าเออแก๊งของซูโคซิสแน่ๆมันอีกช้างชนช้างยังไงนี่ก็เธอโอ้โห ช้างตัวนี้มันไม่ธรรมดาพวกเราช่วยลุมมันหน่อยโอ้โหมันน่าจะยืนติดกันครับมันเลยไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้อ่ะช่วยย้ายให้เอาโอ้โหเดินเตะไปนู่นเลยเหรอโอ้โหเจ้าช้างโหดเกินโอ้โหเตะไปนู่นเลยครับแหมนี่แน่เพื่อนของแกไม่รอดแล้วอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยโอ้ตอนนี้สู้กันในน้ำครับทุกคนอ่ะนี่เนี่ยกินต่อยน้ำโอ้ยอะไรใครถีบฉันแกใช่ไหมถีบฉันนี่ไอ้เจ้ามีแต่กล้ามไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูกเรียบร้อยในรอบแรกของเราผู้ที่ชนะก็คือเจ้าซูโคซิส แล้วรอบนี้นะครับเป็นรอบที่สองนะครับพี่เจฟลีก็ได้เพิ่ม lucky block มาทั้งสองฝั่งนะครับที่เยอะกว่าเดิมเลยนะครับทุกคนโอเคเรามาสุ่มเปิด lucky block พร้อมๆกันเลยนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างอ่าเติบกล่องแรกโอ้ยออกมาเป็นเจ้ากิ้งก่าเอ๊บเอ้ยมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าไททันปีศาจปลาฮ่าฮ่าฮ่ารอบนี้ข้าจะล้างแค้นแก๊งของซูโคซิสโอ้โห ได้เวลาล้างแค้นแล้วครับอ่าไอ้เจ้าลิงเดี๋ยวกล่องนี้เราไม่สามารถเปิดได้มันเหยียบไว้อยู่ฮึบ ออกไปเพื่อนอ่านี่ก็จะมีเจ้าแมงมุมมี zoo creeper ในเอ้ยเจ้าแรดมาอีกแล้วอ่ะเติบอ่าเอ้ยมีปีศาจช้างนะครับเอ้ยปีศาจช้างสองตัวเลยใช่แล้วฉันให้ลูกพี่ฉันมาช่วยล้างแค้นฉันด้วยอ่าเอ้ยมี Siren Head ด้วยนะครับฮึบปีศาจกระต่ายโคอาล่าเจ้ากบเอิบโอ้โหมาอีกแล้วครับทุกคนสองตัวแล้วนะครับสำหรับเจ้าไททันปีศาจปลานะครับแฮ่แฮ่รอบนี้ยังไงฉันก็ต้องชนะเออเฮ้ยขอย้ายก่อนฮึบชึบอ่ามาเหยียบไปอยู่ของนี้อึ๊บเอาเปิดไม่ติดลบเพื่อนลบไปลบไปโอเค โอ้และนี่ก็คือฝั่งนี้นะครับที่เราเปิดมาก็จะได้เป็นไททันปีศาจปลาทั้งสองตัวเลยนะครับทุกคนอ่าต่อมาเลยนะครับที่เปิดฝั่งนี้ปึ๊บเราจะได้ไททันเพิ่มมาอ่าแต่ก็มี Siren Head ที่เพิ่มมานะครับ มีปีศาจปลามีเจ้าช้างมีปีศาจแมวโคราเอ้ยไปอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแกต้องเจอกับกองทัพปีศาจปลา zoonomaly โอ้รอบนี้มาสามตัวแล้วนะครับทุกคนจะช่วยย้ายออกมาหน่อยฮึบฮึบอ่าออกไปหน่อยเพื่อนจะเปิดกล่องนี้ ฮึบเปิดกล่องนี้ตึ๊บโอ้เป็นเจ้าปีศาจลิงมีเจ้าปีศาจแรด มีอีกไหมมีอีกไหมร่างไททันเอ้ยสิงโตมาอีกแล้วครับทุกคนและกล่องสุดท้ายเป็นปีศาจนกกระจอกเทศและนี่ก็คือสุ่มเปิด ลัคกี้บ็อกของเราทั้งหมดนะครับทุกคนก็จะได้เจ้าไททันปลามาทั้งหมดสามตัวเลยนะครับทุกคนโอ้โหรอบนี้แบบว่าโคตรตึงเลยอ่าและคู่ต่อสู้นะครับของ zoonomaly ในรอบนี้ อ่าถ้าตัวใหญ่แบบนี้จะพี่เจฟลีขอเป็นเจ้า giraffe แล้วกันนะครับเราแบบว่าเจ้าตัวใหญ่ๆมาสู้กันหน่อยเจ้า giraffe giraffe นี่แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าพี่เจฟลีขอเป็นตัวไหนเอ่ยที่รู้สึกว่าน่าจะแข็งแกร่งหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน รอบที่แล้วเราเป็นเจ้าสิงโตใช่ไหม เอองั้นก็ขอเป็นเจ้า จระเข้แล้วกันอะจระเข้จระเข้ของเราชึบอ่านี่เลยนะครับที่จะมาสู้กับแก๊งของ zoonomaly เรามาทำให้พวกมันกลายพันธุ์กันดีกว่าฮึบมาจึ๊บอ่า ได้เวลาเป็นตึ๊บเอ้ากลายพันธุ์กลายพันธุ์ฮึบแฮ่ๆได้เวลาเป็นจระเข้ซูโคซิสอ่าและก็ร่างนี้ออกมาเป็น giraffe ซูโคซิสโอ้โหมาดูกันนะครับว่าในรอบนี้แก๊งของ zoonomaly โคตรโหดเลยนะครับมีไททันตั้งสามตัวนะครับทุกคนอ่ะเราดูกันนะครับว่าใครจะชนะ และใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะชนะในรอบนี้คอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะชนะในรอบนี้ก็คอมเมนต์สองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนน้องๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เจฟลีด้วยเราดูพร้อมกันนะครับว่าใครจะชนะในสงครามรอบที่สอง สาม สอง หนึ่งไป โอ้โหอย่างตึงเลยนี่ ต้องเจอ ulti ฉันซะแล้วนี่อุ้ยอย่างนี้นั่นเนี่ยที่เจ้าจระเข้นะครับมี ulti โอ้โหแต่ก็ไหวหรือเปล่าครับเอ้ยฝั่งนี้โดนลุมแฮ่ๆพวกเรามากิน giraffe กันแล้วมีอาหารมาเสิร์ฟให้เรากินแล้วฮ่าฮ่าฉันขอกินหน่อยเจ้า giraffe มาเน่ giraffe โอ้โห giraffe กำลังโดนลุมครับเอ้าส่วนฝั่งนี้อย่าบอกนะว่าจระเข้เก็บหมดได้หรอโอ้ใช่แล้วรายต่อมาก็คือเจ้าหัวหน้า zoonomaly ที่จะต้องโดนฉันกินเอ้ย giraffe ของเรารอดอยู่ไหมให้ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ โอ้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  ulti ulti ของ zoonomaly ครับทุกคน มาดิโอ้เอาโดนกินเฮ้เฮ้แกเป็นบอสใช่ไหม บอสฉันก็จะกินนี่งับสเลยโอ้จระเข้โหดเกินโอ้โหเปิด ulti ใส่รัวๆครับทุกคนเหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง อ่าอ่ายังเปิดตีอยู่เหลือใครไหม ฮ่าเรียบร้อยโอ้ยนึกว่าจะ นึกว่าจะแพ้ซะละสำหรับ zoochosis นะครับทุกคนและผู้ที่ชนะคือแก๊งของ zoochosis โอ้ยโหดจริงๆนะเนี่ย สุ่มเปิด ลัคกี้บ็อก ในรอบนี้พี่เจฟลีขอจัดเต็มเลยละกันนะครับทุกคนนี่โอ้โห ลัคกี้บ็อก ของเราโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนโอ้โหแบบว่ายืนแบบเป็นวงกลมเลยครับทุกคนมาเรามาเปิด ลัคกี้บ็อก พร้อมๆกันเลยนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างอ่าขอเปิดจากกล่องสีเขียวเลยละกันนี่ เปิดออกมาเปิดออกมารอบที่แล้วแพ้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยใช่แล้วรอบนี้ต้องเจอกับแก๊งสุดโหดโอ้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าปีศาจไททันปลานะครับทุกคนโอ้ตัวแรกของเรามาละมาละฮ่าฮ่าฉันมั่นใจว่ารอบนี้ฉันสามารถล้างแค้นให้กับแก๊งของ zoonomaly ได้โอ้มาอีกแล้วนะครับตัวที่สองนะครับก็คือไททันปีศาจปลาอ่าโอ้โหจะเยอะไปไหนวะเนี่ยโอ้โหเพิ่มเพิ่มปึ๊บยิงไม่โดนยิงไม่โดนอ่าก็จะเป็นเจ้าแรด นี่ครับเปิดกระต่อเปิดกระต่อเปิดกระต่อปึ๊บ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 มาอีกไหมเอ่ย ล่างไททันชึบชึบยังไม่มายังไม่มายังไม่มาปึ๊บอ๋อแต่ก็มีสิงโตแล้วก็ Siren Head เออว่าแต่อ้าวสิงโตอีกแล้วครับทุกคน สิงโตสิงโตมาเยอะปะเนี่ยนี่โอ้ยมาอีกแล้วสิงโตมารัวๆเลยครับต่อมาก็จะเปิด ลัคกี้บ็อก กล่องสีส้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดเปิดอ่าโอ้ Siren Head มารัวๆครับนี่เนี่ยเปิดเปิด ปึ๊บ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  ปึ๊บ เยอะมากๆเลยครับทุกคนในรอบนี้โอ้โหว่าแต่ซูโคซี่จะสู้ไหวปะเนี่ยโอ้โห คือเปิดเปิดเปิดอ่าเปิดออกมาเปิดออกมา เปิดให้หมดเอ้าไททันไททันของเราได้แค่สองตัวเท่านั้นเหรอเนี่ย มีไหมไททันไททันไททันปีศาจปลาเออลูกปืนหมดโอ้โหแสดงว่าเยอะมากๆนะครับจนลูกปืนหมดเลยนะครับอ่ะ เราใช้ไฟฟ้าเปิดละนี่แน่ นี่แน่เรียบร้อย และนี่ก็คือสุ่มเปิด ลัคกี้บ็อก ของเราในรอบที่สามที่แบบว่าโคตรโหดเลยโอเคงั้นรอบนี้คู่ต่อสู้นะครับพี่เจฟลีขอแบบว่าจัดเต็มระบบให้กับแก๊งของ zoochosis เลยแล้วกันนะครับอ่ะเราจะเพิ่มมา ทุกตัวเลยนะครับแก๊งของ zoochosis ว่าแต่จะสามารถรับมือได้หรือไม่กับแก๊งของ zoonomaly ที่โคตรเยอะเลยนะครับ เพิ่มไปอุ้ยพื้นที่พอไหมเนี่ย พื้นที่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่พอด้วยนะครับอ่ะ อยู่ด้านหน้าแล้วกัน จิงโจ้แล้วเพิ่มละ เจ้าหมูแล้วก็หมาลายนะครับทุกคนอ่า เรามาดูกันนะครับว่าสงครามในรอบนี้แก๊งของ zoonomaly ปะทะกับ zoochosis ใครจะชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ zoonomaly จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์สองมาได้เลยครับทุกคนอ่าน้องๆเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยเรามาดูพร้อมกันว่าใครจะชนะในรอบนี้สาม สอง หนึ่งไป โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินอ่ะยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยโอ้โห แก๊งของซูโคซิสก็จัดเต็มเหมือนกันครับทุกคน แก๊งของซูโคซิสจงเจริญได้เวลาไล่กินไอ้พวก zoonomaly กันแล้วเฮ้ยรับน้องฉันไม่ยอมให้แกมากินให้หรอกไหนฉันและจะกินแกไอ้เจ้าหมากระจอกโอ้โหหมาลายกำลังหนึ่งหนึ่งกับเจ้าหัวหน้าอยู่นะครับของ zoonomaly อ่ายังอยู่ยังอยู่โอ้วุ่นวายมากๆตอนนี้ใครสู้ใครบ้างวะเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเจ้าปีศาจลิงนะครับสู้กับเจ้าแรดอยู่นะครับทุกคนเอ้าอะไรวะเนี่ย ฉันขอกินมันละกันนะไอ้เจ้าแมงมุมขายาวเนี่ยโอ้ giraffe กำลังกินแมงมุมเลยนะครับ รายต่อมาก็คือเจ้า giraffe เหมือนกันนี่โอ้ วุ่นวายมากเลยครับอ่ะก็มีต่อสู้ใต้น้ำกันต่อครับทุกคนใต้น้ำมีใครบ้างเนี่ย ใต้น้ำใต้น้ำโอ้เพียบเลยนะครับใต้น้ำ เออนี่แน่นี่แน่ก็จะเป็นเจ้า hippo นะครับฮ่าฮ่าใครเข้ามาใต้น้ำแล้วไม่มีทางรอดกลับไปได้หรอกเพราะว่าฉันคือ hippo ใต้น้ำแฮ่แฮ่แฮ่โอ้ใต้น้ำก็โหด บนบกก็โหดครับทุกคนเอ๊ะแต่ว่าตรงนี้เฮ้ยไม่มีใครมากินพวกมันเลยครับทุกคนมันน่าจะติดครับเพราะว่า มันยืนติดกันเกินอะไรวะเนี่ยข้างล่างจะเปิดตีอยู่อ่ะช่วยย้ายช่วยย้ายฮึบ ช่วยย้ายอึ๊บอ่าเพื่อที่จะให้เคลื่อนที่ได้ฮึบโอเค ไปโจมตีกันต่อ ข้างใต้น้ำนะครับก็จะมีแก๊งของซูโคซิสเพียบเลยนะครับทุกคนเฮ้ๆมีอาหารมาเสิร์ฟให้กับพวกเราแล้วกินมันเลยนี่โอ้ zoo creeper โดนจระเข้กินโอ้ยตรงนี้ล่ะ Siren Head ยังอยู่ครับทุกคน อ่าอ่าหวัดดีเจ้า giraffe คอยาวโอ้นี่แน่ giraffe เปิดตีใส่ซะเลยเรียบร้อยนะครับด้านบนเหลือใครบ้างวะเนี่ย ด้านบนก็ยังเหลืออยู่แล้วเนี่ยอ่ะช่วยย้ายช่วยย้าย มายืนติดกันเกินนะครับเจ้าช้างมารอตอนนี้แล้วเมื่อไรแกจะลงมาสักทีวะเนี่ยฉันอยากจะกินเนื้อของพวกแกแล้ว zoonomaly ลงมานี่สิโอ้เจ้าช้างนะครับรออยู่ตรงนี้เลยโอ้เดี๋ยวนะหมดไปปะเนี่ยแก๊งของซูโคซิส ไล่เก็บทีละตัวนะครับอ่า แล้วก็มีตรงนี้เอ้าหายไปแล้วเนี่ย น่าจะโดนกินครับทุกคนโอ้ปกติใส่ดีแน่เจ้ากิ้งก่าจะหนีไปไหนเจ้ากิ้งก่ามานี่มาให้ฉันกินซะดีๆกิ้งก่าแกคือกิ้งก่าทะเลทรายหรือกิ้งก่าใต้น้ำเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เจ้าหมาอะไรนะครับดึงไปกินเลยอย่าบอกนะว่าผู้ที่ชนะของเราหมดหรือยัง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดครับใครวะเนี่ยเจ้าปีศาจปลายังอยู่ เอ๊ะ ปีศาจปลาของเรานะครับยังอยู่มานี่ปีศาจปลาอ่ะไป สู้กันต่อ โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ฮ่าฮ่าฉันไปเก็บพลังมาตอนนี้ฉันมีพลังที่เยอะมากๆเลยมาสิมานี่มาหาฉันสิฉันคือปีศาจป่าที่อยู่ใต้น้ำโอ้โหบ้านของมันอยู่ใต้น้ำนะครับทุกคนอ่าฮ่าว่าแต่เอ้ยยังไงโดนกินหรือยัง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 โดนลุมอยู่นะครับตอนนี้ปีศาจป่านะครับกำลังโดนจำลุนอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมานี่นี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ต่อยโอ้ยโดนลุมใต้น้ำ อ่านี่ต่อยต่อยแล้วก็ต่อยต่อยโอ้เรียบร้อยโอ้ปีศาจป่าโดนกินหมดหรือยังวะเนี่ยหมดเรียบร้อยและผู้ที่ชนะในสงครามครั้งนี้ก็คือแก๊งของซูโคซิสโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย